พี่นะคะอยู่ที่ช่างไห่เนี่ยก็เพราะว่าเป็นหลักสูตร MOU นะคะที่ทำร่วมกับช่างไห่เจียวทง University ซึ่งทางหลักสูตรเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกทั้งหมด 3 แผนด้วยกัน ก็คือแผน A แผน B1 แล้วก็แผน B2 แผน A เนี่ยจะได้เรียนที่มหิดลเป็นเวลา 4 ปี เรียนสาขาวิชาภาษาจีนทั่วไปเลยได้ 1 ปริญญาด้วยกัน แผน B1 นะคะก็คือ Chinese Language and Culture นะคะ แล้วก็แผน B2 เนี่ยก็จะเป็น Business Chinese แผน B1 กับแผน B2 เนี่ยน้องๆจะได้มาเรียนที่ช่างไห่เจียวทง University นะคะ เป็นเวลา 2 ปีด้วยกัน นั่นก็คือปี 2 แล้วก็ปี 3 ส่วนปี 1 กับปี 4 เนี่ยน้องๆก็จะได้อยู่ที่มหิดลนะคะ เรียนที่ไทยไปก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยมา enjoy ปี 2 ปี 3 ที่นี่เอา พี่นะคะเรียนอยู่แผน B2 ก็คือ Business Chinese ก็จะเป็นภาษาจีนเพื่อธุรกิจ แผน B1 กับ B2 เนี่ยน้องๆจะได้ทั้งหมด 2 ปริญญาด้วยกัน เพราะว่ามันเป็น Double Degree เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ Double Double
Double นะคะ
ได้ปริญญา 2 ใบไปเลยจุกๆ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปดูว่าชีวิต 1 วันในช่างไห่เจียวทง University เนี่ยเป็นยังไง แล้วก็มีการเรียนการสอน เดี๋ยวบมจะพาไปดูกันค่ะ ไป เรียนกันเถอะทุกคน โห หนาวสถานใช้คำนี้ ไกลสุดๆ อันนี้ก็คือตึกเรียนของเรา
เรียน ไกลมาก
มีกี่ชั้นไม่รู้แต่ว่าเราเรียนแค่ชั้น 2 กับชั้น 3 ไปเรียนกันค่ะ
你可以看一看，如果有不理解的地方，也请大家看啊，快速的看读。接下来，请大家到第四单元第七课。
升级渠道定制价位成就。
好的，成就啊。
ตอนนี้นะคะก็พักระหว่างคาบ อันนี้นะคะก็เป็นร้านที่อยู่หน้าตึกเรียนของเราก็คือเรียกว่าชาวชื่อเล็ก เหมือนร้านโชห่วยอะไรเงี้ย เป็นการเรียกของเราเอง ทุกคนก็จะลงมาหาอะไรกินกันตรงนี้นะคะ เราจะเป็นเจ้าของด้วยตัวเราเอง <laughs> 哎，你要什么？
不要啊！
一准这个也好吃呀。อุ้ย
เจ้าของร้านตัวจริงค่ะ
โอเคเขินว่ะ
อ่ะ